คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดใหญ่จะมีเวลาถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม นั่นคือระหว่างวันที่ สิบ เมษายนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมเนี่ยจะต้องลงมติเพื่อส่งเรื่องการยุบพรรคเพื่อไทยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ถ้าหากว่าอดีตนายกทักษิณ เจรจากับคนชื่อ พอพาน สำเร็จ จะมีการส่งเรื่องกลับ เดี๋ยวผมจะบอกไทม์ไลน์ เพื่อให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ <coughs> ฟังแล้วก็เข้าใจนะครับ เมื่อวานนี้ยุบสภาไป ยี่สิบ มีนาคม เขาจะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน วันที่ สาม ถึงวันที่ หก วันที่ สาม ถึงวันที่ หก นะครับ จะเป็นการสมัครรับเลือกตั้งของสสแบบเขตเลือกตั้งนะครับ แบบเขตนะ ส่วนวันที่ เจ็ด เมษายนจะเป็นการสมัครรับเลือกตั้งของสส ระบบบัญชีรายชื่อ นี่ไอ้กกต.ก็เขียน ระเบียบออกมานี่ แม่มันก็ป้องกันหมดนะครับ คือเขาจะไม่ อยากให้สสเขตเนี่ยได้เบอร์เดียว กับ พรรคการเมืองที่ตนเองสังกัดเพื่อให้มันเกิดความยากในการเลือก ดังนั้นจึงให้ไปสมัครสสก่อนสสก็ ไปสมัครเลยครับสสเขตสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่ห้าหรือวันที่หกเนี่ย เดี๋ยวเขาจะประกาศอีกครั้งหนึ่งแต่รู้ว่าให้สสเขตสมัครก่อน แล้ววันท้ายนี่คือวันที่หกกับวันที่เจ็ดนี่จะเป็นวันที่สสบัญชีรายชื่อไปสมัครนั่นเบอร์ก็ไม่ เหมือนกันแล้วเพราะพวกอยากจะสมัครสสเขตก็ไปจับเบอร์ก่อนบางคนได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเรียงกันไป จนกระทั่งถึงเบอร์สิบสี่ สิบห้านะครับแล้วแต่พรรคการเมืองไหน จะไปสมัคร เช้าสายบ่ายเย็นกัน ส่วน ในวันท้ายก็คือวันที่หกกับที่เจ็ดนี่จะให้พรรคการเมืองที่สมัครในระบบบัญชีรายชื่อนี่ ไปสมัครรับเลือกตั้ง ที่ ศูนย์กีฬาเวทไทยญี่ปุ่นดินแดง นี่ก็แผนที่หนึ่งก็มาแล้วนะครับให้หมายเลขผู้สมัครระหว่างสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อไม่มีทางจะไปล็อกได้เลย บางคนเนี่ยถ้าสมัครสสบัญชีรายชื่อก่อนบางคนก็อยากได้ เบอร์ตรงกับที่พรรคของตนเอง สังกัดก็ หาคนไปสมัครก่อนเพื่อให้ตัวเองได้จับเบอร์ให้มันตรงกันนี่มันมีมันมีการทำแบบนี้นะครับ กกต.เขาก็เลยตัดปัญหานี้ไปเลยว่าให้สสเขตสมัครก่อนสสบัญชีรายชื่อสมัครทีหลัง พอสมัครรับเลือกตั้งเสร็จ ก็จะมีการตรวจคุณสมบัติ ก็คงประมาณก่อนเดือนเมษายนนะครับ กกต.ก็จะรับรองว่าใครมีคุณสมบัติ สามารถเป็นผู้สมัครได้ แต่หลังการสมัครรับเลือกตั้งทุกคนก็หาเสียงไปได้ครับไม่มีใครหาเสียงไม่ได้แต่ว่ากกต.ก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่งก่อนสงกรานต์ว่า ใครมีสิทธิ์เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสส ใครไม่มีสิทธิ์นี่ก็ว่ากันไปครับส่วนวันเลือกตั้งก็จะเป็นวันที่สิบสี่พฤษภาคม วันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับจะเป็นวันเลือกตั้งเมื่อเลือกตั้งเสร็จคณะกรรมการการเลือกตั้งจะใช้เวลาประมาณสามสิบวัน เป็นอย่างน้อย ในการรับรอง ผลสสทั้งห้าร้อยคน เพราะในช่วงระหว่างหลังวันที่สิบสี่พฤษภาคม ไปจนถึง ก่อนวันที่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยเออสิบสี่กรกฎาคมนะครับตั้งแต่สิบสี่พฤษภาไปจนถึงก่อนวันที่สิบสี่กรกฎาคมจะเป็นเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยรับรองผลบางคนได้ใบเหลืองบางคนได้ใบแดงต้องมาวินิจฉัยกันให้เสร็จสิ้นนะครับ และต้องรับรองผลสสห้าร้อยคนให้เสร็จ เมื่อรับรองผล การเลือกตั้งสสห้าร้อยคนเสร็จปั๊บก็จะมีการนัดประชุมกัน นัดแรกเลยนะครับ เพื่อที่จะเลือกประธาน สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็คาดหมายว่าน่าจะเป็นช่วง ประมาณกลางเดือน กรกฎาคม รับรองสสเสร็จตั้งแต่หลังวันที่สิบสี่พฤษภาไปจนก่อนวันที่สิบสี่กรกฎาคมแล้วก็มีการนัดประชุมกันเพื่อเลือกประธานสภาก็คงหลังวันที่สิบสี่เล็กน้อยนะครับก็ประมาณสัก น่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบ ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมก็จะได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนี่ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เห็น timing นะครับ หลังเดือนกรกฎาคมในช่วงปลายเดือนเนี่ยพอเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเสร็จ รัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้ว่าจะต้องเรียกประชุม ภายในสิบห้าวัน หลังการได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อ เลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งเขาก็คาดหมายว่าน่าจะเลือกนายกรัฐมนตรีได้ก่อนวันที่สามสิบ กรกฎาคม ก่อนวันที่สามสิบกรกฎาคมจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เมื่อได้นายกรัฐมนตรีแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าแต่งตั้งแล้ว ก็จะตั้งคณะรัฐมนตรีก็คงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนะครับตั้งครม.ครบแล้วทูลเกล้ารายชื่อแล้วก็เข้าถวายสัตย์ ปฏิญาณตนก่อนทำหน้าที่ นั่นก็คือเราจะได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าทำหน้าที่ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี่คือตาราง ทั้งหมด ช่วงระยะเวลาทั้งหมด ในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นต้นไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทางการเมือง ท่านทั้งหลายครับ ระยะเวลา ช่วงเวลาและกำหนดระยะเวลามันเป็นอย่างนี้ล่ะ ดังนั้นก็ต้องมาดูว่าระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะชิงไหวชิงพริบกัน ในการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนี่เขาจะทำอย่างไร นี่จะพูดถึงเฉพาะสองบุคคลนี้นะครับ เพราะสองบุคคลนี้เนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่ ไม่มีพรรคการเมืองใดมีคะแนน ในรัฐสภาเลยนะครับ พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้สส สักคนสักคะแนนเดียวสมาชิกรัฐสภา พรรคอื่น ก้าวไกลไทยสร้างไทยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยตอนนี้เหลือศูนย์ มีคะแนนอยู่ศูนย์คะแนน แต่คนที่มีคะแนน สองร้อยห้าสิบคะแนน ตั้งต้นนี่มันมีอยู่สองคน นี่วันนี้มีอยู่สองคนครับ ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสองคนนี้จะมีคะแนนวันนี้ครับในการโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี ตุนไว้ในกระเป๋าแล้วสองร้อยห้าสิบคะแนน มันก็ขึ้นอยู่กับไหวพริบปณิภาณของพลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตรว่าจะหา คะแนนจากสส มาเติม คะแนนบวกคะแนนสองร้อยห้าสิบคะแนนที่ตัวเองตุนไว้เป็นคะแนนสว ใครนี่จะมีความสามารถในการหาได้มากกว่ากัน นี่จึงต้องพูดถึงแค่สองคนนี้เพราะคนอื่นตอนนี้เหลือศูนย์นี่ครับ พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะแลนสไลด์นี่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ถึงสามร้อยสิบไหม จะได้ถึงสองร้อยไหมนี่ยังไม่รู้แต่วันนี้ พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรมีแล้วสองร้อยห้าสิบ มันก็จำเป็นจะต้องพูดถึงสองคนนี้แหละครับ ดังนั้นสองคนนี้จะใช้เกมใด ก็มีอยู่เพียงแค่สองเกม เกมที่หนึ่งก็คือเกมใบแดง ใบแดงก็จะให้ใครครับใบแดงก็ให้พรรคเพื่อไทยนั่นละ คงไม่ได้ให้พรรคอื่นแล้วครับเขาก็เล็งไว้พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว แต่จะให้เบอร์ใบแดงได้กี่ใบที่ตั้งกันไว้สามสิบใบห้าสิบใบนั้นเนี่ยจะได้ครบหรือเปล่า หรือ จะให้เกินหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีใครทราบครับ นี่คือเกมใบแดงต้องถูกนำมาใช้แน่นอน มากหรือน้อยยังไม่รู้ ก็บอกพรรคเพื่อไทยนะครับว่าให้เตรียมตัวรับกับการถูกใบแดงไว้ โดยเฉพาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สมัครในระบบเขตและสมัครในพื้นที่หนึ่งภาคอีสาน สอง ภาคกลาง สาม ภาคเหนือ เพราะในสามภาคนี้นี่มันจะมีผู้สมัครสสบางคนของเกือบทุกพรรคนะ ที่ใช้กระสุนหรือใช้เงินในการซื้อเสียง ซึ่งจะมีโอกาสพลาด สูงมากโดยเฉพาะ ผู้สมัคร จากพรรคเพื่อไทย หากไปเล่นเกมยิงกระสุนเหมือนพรรครัฐบาลเนี่ยโอกาสที่ท่านจะถูกจับใบแดงสูงมากนี่ผมเตือนไว้ด้วยความปรารถนาดีเพราะพรรคอื่นเขาไม่ใช้นี่ครับ ก้าวไกลไม่ใช้ไทยสร้างไทยไม่ใช้ มันก็มีเฉพาะพรรคที่จะรักษาตำแหน่งสสไว้แค่นั้นน่ะพวกสสที่ไม่ค่อยมีผลงาน งานสภาก็ไม่ทำงานพื้นที่ก็ไม่ทำ เกาะกระแสพรรคแล้วก็ยิงกระสุนอย่างเดียวเนี่ยโอกาสพลาด ถูกจับใบแดงน่ะสูงมาก นี่เตือนไว้นะครับ เกมที่สองที่จะถูกนำมาใช้ นั่นคือเกมยุบพรรค ก็ไม่ใช่จะยุบพรรคไหนครับก็พรรคหลักพรรคเดียวนี่แหละที่จะถูกยุบ ก็พรรคเพื่อไทยนี่แหละ เพราะตอนนี้มันมี เรื่องของพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่เข้าสู่การพิจารณา ของคณะ อนุกรรมการรวบรวม ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน นั่นคือการไต่สวนเตรียมที่จะส่งให้กกต.ใหญ่วันนี้มีพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่อยู่ในขั้นตอนนี้ครับ พรรคอื่น ยังไม่ได้เข้าในขั้นตอนนี้มีพรรคเพื่อไทย และเข้ามา เกินกว่าสามสิบวันแล้วนะครับ วันสุดท้ายที่จะต้องส่งเรื่อง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดใหญ่ในฐานะนายทะเบียนของพรรคการเมืองไปวินิจฉัยนั้นก็คือวันที่สิบเมษายน นี่ผมต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าเขาจะยุบพรรคเพื่อไทย ซึ่งผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเกมนี้จะถูกนำมาใช้นะครับเพราะมันมีการเตรียมการกันมาเป็นระบบเนี่ย ท่านจะไปไว้ใจเผด็จการยังไงเพราะว่าเผด็จการเนี่ยเขายึดถือว่าการเมืองไม่ใช่ญาติสนิทของศีลธรรม เขาไม่มีจริยธรรมไม่สนความชอบธรรมเขาสนแต่อำนาจ หากไม่มีพรรคเพื่อไทยในสนามการเลือกตั้ง พวกเผด็จการเขาก็ได้ประโยชน์สิครับ พรรคการเมืองที่เคยโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ก็ได้ประโยชน์สิครับเขาก็หนุน หาเสียง กว้านซื้อสสมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ท่านทั้งหลายครับ <coughs> ก่อนวันที่สิบเมษายนเนี่ย คณะอนุกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนี่จะต้องส่งเรื่องยุบพรรคเพื่อไทยให้คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดใหญ่ซึ่งวันนี้เหลืออยู่หกท่านเนี่ย เพื่อพิจารณาลงมติ ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ยุบพรรคเพื่อไทยหรือไม่ หากส่ง ประมาณวันที่เก้าหรือวันที่สิบเมษายนเนี่ย คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดใหญ่จะมีเวลาถึงวันที่สิบพฤษภาคม นั่นคือระหว่างวันที่สิบเมษาถึงวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยจะต้องลงมติเพื่อส่งเรื่องการยุบพรรค เพื่อไทยให้ศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัย นี่ที่ผมพูดเรื่องนี้นี่เพื่อที่จะบอกว่า หาก มีการ ดีลลับทางการเมืองกันเกิดขึ้นมันจะเกิดปฏิกิริยาสองอย่าง หากดีลลับสำเร็จ มันจะส่งผลต่อ การลงมติ ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เช่น คณะกรรมการการเลือกตั้งอาจจะลงมติ ส่งเรื่อง การยุบพรรคเพื่อไทยคืนให้คณะอนุกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ให้ไปรวบรวมประเด็น เรื่องกฎหมายหรือไปรวบรวมพยานหลักฐานให้มีน้ำหนักมากกว่านี้คือส่งเรื่อง ย้อนกลับมา นี่แสดงว่าจะต้องมีข้อตกลงอะไรบางอย่าง แล้วข้อตกลงนั้นสำเร็จ ให้ท่านจับสังเกตตรงนี้ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะรับเรื่องประมาณวันที่สิบเมษายนและมีเวลาถึงวันที่สิบพฤษภาหากมีมติ ส่งเรื่องย้อนคืนซึ่ง ทำได้ครับ คือคณะกรรมการการเลือกตั้งนี่ทำได้สองอย่างนะ อย่างที่หนึ่งคือผ่านเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะยุบหรือไม่ยุบอย่างที่สองคือส่งเรื่องย้อนกลับมาที่ คณะอนุกรรมการที่ตัวเองตั้งเนี่ยบอกว่าให้ไปรวบรวม หลักฐานเพิ่มเติม และสอบหาประเด็นทางกฎหมายเพิ่มเติมและส่งมา ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาใหม่ ทำได้สองอย่าง ถ้ามีข้อตกลงลับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า เขาจะตกลงกันสำเร็จไหม ระหว่างอดีตนายกทักษิณกับชายชื่อพอพานเนี่ย ซึ่งเขาก็เจรจากันไว้แล้วเนี่ย แต่ผมยังไม่รู้ว่า โอเคไหมใหญ่สอนไหม โอเคซิกาเลตไหมหรือโอเค number one ไหมเนี่ยผมไม่รู้ แต่ ชวนท่านทั้งหลายจับสังเกต จับสังเกตว่าถ้าหากเขาตกลงกันได้เนี่ย คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะส่งเรื่องกลับคืนมา ซึ่งก็เป็นการทำได้ตามกฎหมายนะครับตามระเบียบนะส่งเรื่องบอกว่า เรื่องที่คุณส่งมาให้ผมตัดสินใจนี่ผมมองว่ามันยังขาดตรงนี้นะมันยังบกพร่องตรงนี้นะ หรือไปหาเรื่องนี้มาให้หน่อยนะเนี่ยเขาทำได้ครับนี่ถ้าหากว่าอดีตนายกทักษิณ เจรจากับคนชื่อ พอพาน สำเร็จ จะมีการส่งเรื่องกลับ